สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาดูออดิบนะครับ ที่อยู่หลังบ้านเนี่ยนะครับ หรือว่าทางบ้านของพ่อพงษ์เองจะเรียกว่าทูนนะครับ เป็นบอนอีกชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับคือทูนนะครับที่อยู่หลังบ้านของพ่อพงษ์ครับ ซึ่งพ่อพงษ์เองก็ได้ไปเห็นตามคลิปใน YouTube ต่างๆนะครับว่าทูนหรือว่าออดิบเนี่ยก็เป็นพืชอีกตัวหนึ่ง เป็นบอนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับ โดยเฉพาะออดิบที่มีใบด่างนะครับ พอดีว่าที่บ้านของพ่อพงษ์เองก็ได้ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้เพื่อเป็นอาหารนะครับ พ่อพงษ์ก็เลยเข้ามาดูนะครับว่าออดิบหรือว่าทูนที่หลังบ้านของพ่อพงษ์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ มีใบด่างหรือไม่เหมือนที่ในคลิปตามช่อง YouTube ต่างๆ ที่เขาลงนะครับ หรือเปล่า คราวนี้พ่อพงษ์ก็มาสังเกตดูเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใบนะครับ ใบของออดิบนะครับ หรือว่าทูนที่บ้านของพ่อพงษ์สีสวยมากเห็นไหมครับนี่ครับเฉดสีสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้คือใบทูนนะครับ ใบทูนหรือว่าใบออดิบนะครับ ที่อยู่หลังบ้านของพ่อพงษ์นะครับ นี่ เป็นลายออกเหลืองครับ เหลืองทองครับ นี่ครับ ที่บ้านของพ่อพงษ์ก็ปลูกไว้เป็นอาหารนะครับ นี่ดูลำต้นครับ มีหน่อเยอะแยะเลยนะครับ ท่านผู้ชมแตกหน่อมาเยอะมากนะครับ นี่ครับ หน่อเล็กนะครับ ใบสวยไหมครับ ใบลายสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้คือต้นเล็กนะครับ อันนี้โพสต์ให้ทุกคนได้เห็นได้ชมนะครับ ถ้าใครเห็นแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่าบอนตัวนี้นะครับ ก็คือออดิบเนี่ยนะครับ มีราคาตามที่เขาโพสต์ตาม YouTube จริงหรือไม่นะครับ ซึ่งบางคลิปพ่อพงไปเห็นนะครับ ก็เห็นขายกันนะครับ ราคาก็แพงอยู่พอสมควรนะครับ พ่อพงเองก็เลยมาดูนะครับ ถ้า FC ท่านใดนะครับ รู้นะครับว่าบอนตัวนี้นะครับ คือออดิบหรือว่าทูนเนี่ยนะครับมีราคาเป็นยังไงหรือว่าขายได้จริงไหมก็คอมเมนต์มาบอกพ่อพงษ์ด้วยนะครับ ก็จะ นี่ครับ หน่อเยอะมากนะครับ พ่อพงษ์ก็จะทำการขยายไว้นะครับ นี่ครับเผื่อมันมีราคาเหมือนฮกหลงนะครับ ซึ่งฮกหลงเองก็พ่อพงษ์ปลูกไว้ก็ไม่คิดนะครับว่าจะมีราคานะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทูนนะครับ ซึ่งสามารถกินได้แล้วก็กินก้านดิบๆเนี่ยนะครับ เอาไปกับส้มตำหรือว่าเอาไปแกงส้มนะครับ ลอกก้านออกลอกเปลือกออกอะครับ ก็กินกับส้มตำได้อร่อยนะครับ แล้วหัวนะครับ หัวนี่ก็จะเป็นหัวเหมือนเผือกนะครับ สมัยเป็นเด็กนะครับ หัวทูนนะครับ พ่อพงษ์เคยได้กินนะครับ คุณแม่กับคุณยายนะครับทำให้กินนะครับ เอามาสับสับสับแล้วก็ยำนะครับยำนะครับ ใส่งาดำด้วยนะครับ อร่อยมากนะครับ ซึ่งก็ไม่เคยได้กินมานานแล้วนะครับ ครับ เป็นพืชโบราณนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับ นี่นะครับ ดูใบนะครับ ใบสีสวยมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่สีใบนะครับ สังเกตใบนะครับ คือพ่อพงมาสังเกตที่ใบเนี่ยใบทูนหรือใบออดิบนะครับ เห็นไหมครับนี่จะมีตุ่ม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 อย่างเงี้ย ด้านขวานะครับ ทุกใบเป็นเหมือนกันเลยนะครับ3จุดนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็มีอยู่ประมาณ2จุดนะครับ ทุกใบจะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ทีแรกก็พ่อพงเองก็คิดว่าเป็นโรคใบหงิกใบงออะไรประมาณนั้น พอสังเกตไปดีๆนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นใบไหมครับใบสีสวยมากครับ พอสังเกตดูดีๆเนี่ยดูอย่างใบนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ใบที่แก่มาหน่อยมีอายุมาหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีจุดจุดจุดนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะประมาณ3จุด4จุดนะครับ4จุด ถ้าแก่ขึ้นมาชัดๆเลยก็4จุด1นะครับ1ตรงนี้2 3 4ฝั่งซ้าย1 2นะครับ จะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกใบนะครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็1 2ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็1 2 3 4นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูลายใบสวยมากครับ ท่านผู้ชม เป็นสีทองนะครับเป็นสีทองนะครับ ด่างสีทองนะครับ นี่ครับ ทุกใบเป็นเหมือนกันหมดนะครับ พันธุ์นี้นะครับ อันนี้ก็คือออดิบที่หลังบ้านของพ่อพงพอเพียงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูยังมีอีกกอหนึ่งนะครับ อยู่ที่นี่มุมนู้นนะครับ ซึ่งพ่อพงเองก็ปลูกไว้นี่ครับ นี่ครับ อันนี้อีกกอหนึ่งนะครับ นี่เป็นกอเล็กอันนี้ครับ ออดิบหรือว่าทูนเนี่ยจะชอบน้ำนะครับ ตรงนั้นนะครับ มันใกล้ก๊อกน้ำนะครับ มันก็เลยงามนะครับ ตรงนี้นี่ไกลก๊อกน้ำหน่อยเราก็ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ ต้นก็ยังไม่มีต้นใหญ่เท่าที่ควร นี่พ่อพงษ์สังเกตเห็นนะครับ อะไรหลงเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ฮกหลง นะครับฮกหลงหลงเหลืออยู่เดี๋ยวจะมาขุดไปใส่กระถาง นี่ครับ ต้นฮกหลงนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็คือออดิบนะครับ หรือว่าทูน จะให้ดูนะครับนี่ จะมีก้านหน่อเล็กนะครับ เยอะมากเดี๋ยวก็จะขยายไปแล้วนะครับ เผื่อเป็นราคา เหมือนคนอื่นเขานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอกนะครับว่าขายได้จริงหรือไม่แต่ว่าเห็นตามคลิป YouTube นะครับ เริ่มมีคนสนใจนะครับ บอนตัวนี้กันแล้วนะครับ ก็คือออดิบเนี่ยนะครับ ออดิบหรือว่าทูนเนี่ยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ ลายสวยนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้เป็นลูกหม่อนหรือว่าลูกมัลเบอรี่หล่นใส่นะครับ เห็นไหมลายสวยมากครับ นี่ อันนี้พ่อพงก็ปลูกไว้ 2-3 ปีแล้วครับ ก็ปลูกไว้แล้วก็มันแตกหน่อมาก็ขยายไว้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่า เราปลูกไว้แค่พอกินเรานะครับ ไม่ได้ว่าไม่ได้ คิดว่าจะปลูกขายนะครับ แต่บังเอิญได้ยินข่าวมาว่าช่วงนี้เขานิยมกันมากเรื่องบอนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกลับไปดูต้นนู้นนะครับ ที่อยู่หลังบ้าน นี่จุดนั้นพ่อพงก็เอาไปไว้แล้วนะครับ ข้างโอ่งนะครับ เอาทูนหรือว่าออดิบนะครับ เห็นไหมสองข้างนะครับ สองข้างโอ่งนะก็มีแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดู มันก็จะรกๆหน่อยครับ นี่ให้ดูใบนี้นะครับ ใบนี้จะสวยมากครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ สวยมากครับ นี่แหละครับออดิบหรือว่าทูนนะครับ ที่บ้านของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ถ้าใครมีความรู้หรือว่ามีข่าวสารเกี่ยวกับ ทูนหรือว่าออดิบยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกพ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องพ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ